สวัสดีครับ บิ๊กสรวิทย์นะครับ เป็น Machine Learning Engineer ที่ KBTG มาตอนนี้จะครบ สอง ปีแล้วครับผม ก็หลายๆคนนะครับได้ยินคำว่า Machine Learning เนี่ยก็จะนึกถึง เอ ไอ หุ่นยนต์ หรือพวก robotic อะไรพวกนี้ถูกต้องไหมครับ ก็จริงๆแล้ว Machine Learning นะครับก็เป็นสาขาหนึ่งนะครับในของ เอ ไอ ครับผม ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับของ Machine Learning Engineer เวลาเราไปยื่นกู้กับทางธนาคารใช่ไหมครับ เราก็จะยื่น statement ธนาคารก็จะเอา statement ตัวเนี้ยไปวิเคราะห์ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ ปล่อยกู้ได้เท่าไหร่ มีความเสี่ยงแค่ไหน เป็นหน้าที่ของ Machine Learning Engineer ที่จะเอา Data ส่วนนี้มาวิเคราะห์แล้วก็ให้ข้อมูลกับทางแบงก์ครับผม จะไม่ใช่งาน routine ซะทีเดียว task ของแต่ละวันนะครับก็จะเปลี่ยนไปตาม development cycle ของเรานะครับ ทำ research ออกแบบวางแผนระบบ หา data clean data process data นะครับ จะมีทำ prototype model develop tune model test model กับระบบที่มีอยู่นะครับ แล้วก็มี deploy model ขึ้นไปใช้ในระบบ maintain ระบบครับผม แล้วก็ไปวน cycle ใหม่ครับผม Challenge ของ เอ็ม แอล อี ก็คือเราจะต้องหาความรู้ทั้งใน field ของ Data Science แล้วก็ Software Engineer ทั้งสอง field เลย เราจะต้องพยายามทำให้ตัวเองเรียนรู้เร็ว ไม่ว่าจะเป็นอ่าน article paper ที่ publish ใหม่ๆนะครับผม อ่าน article Medium ที่มีคนทำ research ใหม่ๆมา ก็คอยอัปเดตความรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับผม ก็ส่วนที่ชอบนะครับก็คือได้ทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ มีงานที่น่าสนใจเข้ามาให้เราสัมผัสตลอดเวลาเลย จะมีโจทย์และความต้องการทางธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาท้าทายอยู่เสมอครับผม ไม่เบื่อครับผม Data ของทาง KBTG เนี่ยค่อนข้างมีเยอะแล้วก็หลากหลายเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเกือบทุกแขนงใน เอ ไอ เนี่ย KBTG มีทำเกือบหมดเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น Image Processing Computer Vision โอ ซี อาร์ เอ็น แอล พี Deep Learning เอ บี Testing หรือ Recommendation ก็แล้วแต่นะครับผมที่ KBTG มีทำหมดเลยครับ บิ๊กว่าบิ๊กพูดมาขนาดนี้ไม่น่าจะต้องขายเพิ่มแล้วมั้งครับ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยครับผมที่ recruitment นะครับ at kbtg dot tech ครับผม